สบายดีสวัสดี Hello everyone I'm here at the ขหอพระแก้วเทมเพลเอ็นเวนเทียนบ้านปัจจุบันนี้ข้าพเจ้าก็อยู่เนาะหอพระแก้วหรือว่าวัดหอพระแก้วอยู่ในตัวเมือง เวียงจัน์ประเทศลาวหลังจากเขาขับเจ้าได้ทายคลิปเกี่ยวกับวัตสีเกตที่อยู่บ้งองไทรของหอปากแก้วเนาะ,ะในสนุนเจ้าหนุ่มสมาชิคกคนกำแม่นี่สนุนเจ้าหนุนมมันขวดก็จะเป็นผพิธภัณฑ์ หอประแก้วอันนี้ก็คือกันเนาะหอพระแก้วมิชิเอมหรือว่าหอ,หอพิพิธภัณฑ์หอพระแก้วเนาะมันจะเปิดเวลาตอนเช้าเวลาแปดโมงเนาะกับพิพิธเลห5้าโมงเนาะเปิดทุกทุกเมืองเลยละคาพับประตูคนลาวที่มีอยู่ห0 0พันกิบและคนต่างประเทศเพิ่งจะเอาอยู่30 0 0 0ันกิบเนาะ ราคาข้าวก็ไปประสิเกินมเมื่อกี้เนาะข้าวก็เอาข้าวเจ้าห้ามพิจิบเนาะทำลายแล้วข้าวก็จิบข้าวเจ้าสามสิบพันจีบก,บกบ็ขอขอบใจน้ำเพลินเนาะวันนี้เขาก็เข้าไปทั้งใน,นกันนะเดี๋ยวนี้ก็เขาเข้ามาทาั้งในหัวปลาแก้วแล้วก็ที่ว่าลก็ได้เสียค่านอ่าทำประตูะเ,เ,เ,เนา,นาะคนร้ายมันก่อห้ามพิจิบ คนต่างประเทศนี่เพิ่งเอาสามสิบพันกีบแต่บอกว่าเพิ่ชีเอาขับจะไปต่างประเทศเลยเป็นนลาวุ้นนี่นะเอาต่เพิ่งเชืว่าเนาะมีปัญหาอยู่มาแต่ประสิเกีตเนาะก็ได้ถ่ายทำวิดีโอไปแล้ววันนี้เขาสิบข้ามาวัดัวประแก้วขอบใจนั้นเพิ่นเนาะซื้อยังเื้อยังประจักษ์ขอซื้อได้เสื้อทอนเนาะ เพื่อนฮักษาประตูเนาะเก็บค่าวเก็บเก็บบัตรแต่ว่าเพิ่นชาติแต่น้องข่าวเจ้าหาเพื่อนเก็บเนาะเป็นไรขา่าวจะเป็นคนลาวแต่คนลาวหรอแต่ว่าสันสาตวอเมริกาสันสาตว์อเมริกาล้วเป็นาสาัตว์เลาวขับแก่ลายนะเดี <laughs> ย๋ยวนี้เขาข่ามาบริเวณพระแก้วอหอพระแก้วมิสซิม มิชิมหลวงพ่อพระแก้วเนาะอันนี้จะเป็นบริเวณด้านในเนาะของของพระแก้วประวงพ่อพระแก้ว หลายๆคนอาจซิฮ <t an disadvantaged country> ูเมื่อสมัยสงครามหลายพันปีก็มีสงครามกับสยามเนาะอันนี้แกแมนว่าวบบแมนให้สร้างกันนะครับเนาะว่าวแต่ประวัติประวัติก็เป็นประวัติเนาะปัจจุบันก็เป็นปัจจุบัน แล้วขอพักแก้วนี่ก็ถือผ่านเนาะเพื่อนได้จูดไปสุดในสักหนึ่งแล้วก็โปดตงหูบกระถึกรักเนาะเมื่อกี้พักแก้วก็พักแก้วมรกฤเคยอาศัยอยู่วัดนี้สมัยคอมเพื่อนว่า ไว้ที่ประเทงนี้สุขาวเนาะก็ถือง,ง่ายไปง่ายมาไปอยู่ทั้งมุ่งหลวงได้แล้วก็ะง่ายไปง่ายมากะเดี๋ยวนี้พระแก้วมรกตก็อยู่ทั้งฝั่งประเทศไทยเนาะ,ะไปก็เข้าู่ดีแล้วขี้ข้าพเจ้าว่าเลยว่าอขอพไปแก้วนี่เป็นมรด,ดกของโลกเนาะเป็นมรดกของโลกจะ ว่าหอผักแก้วเป็นหอ่อผัะแก้วที่โดนน,น้ำมันละลายๆพันปีเดี๋ยวข้าพเจ้าจะพาย่างไปสั่นถึงของหผักแก้วแต่ว่าการใช้หูปดิดท้ายได้อยู่เพื่อให้ผักใบไทยทายทงไหนให้ไทยจะทุ่งนอกน้นอ อากาศนี้ก็ดีบริเวณไหลายไปไนอกนอากาศคุ้มๆได้เนาะของวันที่สเจ็ดเดือนเก้า 2, สองพันสิบสองเนาะแต่ว่าตามข่าวๆแล้ววา่าพยุสิเข้า,าประเทศลาวในวันที่สิบแปดคืนอื่นๆเนาะกับข่าวยอดกับมาอยู่ลวาวได้สิบสามมือละ ว่าสุดนี้ก็จะอยู่เดือนหนึ่งเนาะประมาณสี่เดือนไปถ้าผู้ใดติดตามวิดีโอข่าวพระเจ้าเนาะจะได้เห็นหลา,ลายวิดีโอกับหลายแห่งข่าวพระเจ้าพยายามจะทำวิดีดโอให้พี่น้องเขาที่อยู่ต่างประเทศได้เบิ่งได้ชมกันเนาะและกพยายามสี่ว่ารายละเอียดให้พี่น้องเขาฟังแต่ผิดพลาดประการใดก,ก็ขออภัยเด้อพี่น้อง คนลาวเขาบออยู่ในประเทศลาวหรือว่าอยู่ตามประเทศเนาะหรือว่าอยู่ทั่วโลกก็อย่าลืมเลยอกดไลค์ให้ความเห็นเนาะกดแชร์แล้วก็กดติดตามผมด้วยกดกระดิ่งนั้นเลยเนาะ,ะ Yes thanks in advance to whom or to everyone to like comment share and subscribe with bell. thanks a lot and thank in advance อ่าอย่างนี้เขาจะขึ้นไปเทิงกันเนาะขึ้นไปเทิงพึ่งต้องได้ปิดเกือบเด้อข้างในเด้อได้ปิดเกือบอ่าก่อนจะขึ้นไปสั้นเทิงเนาะอ่าเดี๋ยวพึ่งก็ว่ากันรนาปิดเกือบเนาะ pick up your shoe here please อ่า before you go อัพเดียวกนท้องที่ปเชิงกับซิขอทายอ้อมทั้งหัอไปแก้วกันเพื่อให้พี่น้องเขาได้เห็นเนาะทั้งหน้าก็จะิมีสามขั้นใดขึ้นมีสามขั้นใดทั้งข้างนี่ข้างมนี้ก็บิมีสองอสองขั้นใด เึีนยสองขั้นได้ขึ้นขั้นได้ตัวนี้นอก,กอ้อมแอ่นทางนอกจะเป็นสวนงามแตเด้อพี่น้องคนลาเขานะผู้ใดอ,อ,อยู่ต่างประเทศเนาะหรือว่าอยู่ทโวโกกแต่พเคยมาเยี่ยมยามบ้านก็ขับเจ้าก็ขอสักสวนมาละเนาะ ท่านเยี่ยมอยางบ้านเกิดมนัลของเขาเนาะทีนี้เป็นกับบ้านบ้านเมืองเขาก็กเจริญหลายเลยเด้วพี่น้องเอ้ยอย่างครับเจ้าเองกับมาเทียมของเราเนี่ยก็คือเรีว่าไปละชิบกุเทือแล้วเนาะกระจับมาได้เป็นชิบสิบสองสิบสามสี่สิบห้าบ่กันยังบ่ฮู้เนาะอันนี้ก็เป็นทั้งข้างมีสองคางดายนี่ทั้งหลังแบบนี้ทั้งหลังของหอพระแก้วนี่ ก็จะมีสามขึ้นกันเออสามขั้นใดขึ้นออสามขั้นใดขึ้นออข่าพเจ้าก็มาหลายเชือแล้วออมาหลายหลายเชือแล้วเนาะมาหัวปาแก้วม้าเฉลยก็ต้องได้มา้าจะต้องได้มา้าเนาะอันนี้เป็นทั้งหลัง อันนี้ก็เป็นทั้งข้างอีกนะเนาะเพิ่นก็ะสิมีสองคันได้ขึ้นกัขึ้นไปขึ้นกันเนะาะส่วนคันได้ขึ้นไปกันในกาสิกับไปทั้งทั้งหน้าเนะทีนี่ก็เป็นนที่เก้าแก่ที่สุดเลยนี่เอ่อ เหินที่เขาแก่สุดได้ฮักพีพังลงไปเป็นกลับมาไหว้เนะาะสาธุมีหลายพันปีแล้วเนี่ยกลับมาทางหน้ากันแต่เคอเป็นว่าวนเนาะ,ะเป็นบว่านเพชรเกือบ ก็เลัพุทธเกิดคนขึ้นไปเดี๋ยวนี้เขาก็ได้ขึ้นมาสั่นถึงอของห่อผัดแก้วท่านจินต่า,า,าพุทธทั้งหกเจ้าโอมเนาะแต่บุมีเก็เสียนอพอกเกษียณน,นี่ ถึกคนบดีตามประวัติในเมื่อก่อนที่ว่ามาตัดออกกระเสียนมันไปแต่สมัยข้าับขา้าพเจ้าอยู่ร้าวอ,าอันก็เป็นทางในเนาะเนิ่ใบทายหองทางในด้วยอนุญาตอา่อา no photo inside เดี๋ยวพระพุทธมูขนี่จะบ่มีเก,มกเสียณเลยเพราะว่าสมัยนักขา้าพเจ้าก็ะหูด้ดีสมยัยกับบริยดลเนาะที่ว่าพระเดชมารับทัะเสียนของพระพุทธมูขไป เพราะว่ากรเซียง,งเพื่อน,นมันมีคำมันมีคำปุ่นอย่างนั้นเนาะแต่ข้าพระเจ้ากับบรไลเกีเ่ยวกับประวัติศาสตร์ในศึกสงครามในเมื่อก่อนเนาะกับพระพุทธูปก,กได้ถือลักพาไปหลายองค์เติบไปหลายองค์เติบเนาะ ทัานเขียนได้ของของเก่าแก่จะสมัยดุดูดนานมาอของเก่าแก่เป็นหินจะลึกทัานเขียนตัวหนังสือเนีย่ยจะเป็นหนังสือทำหรือว่าเอออย่างหนึงน่งตัวหนังสือเบื้องแบบนี้แล้วคือคอมแดนะ้เนาะว้าว มาเ,เจอเช่ารับเจ้าก็เคยเห็นวิดีโอไปแต่ว่าชุดนี้นี่ครับเจ้าตั้งใจเนาะมาทำวิดีโอละให้พี่น้องเขาเบิ่งเนาะอันนี้สิ่งเก่าแก่แท้เลยเนี่ยทุกองค์เลยจะมีกรเสียนเกือบทุกอง์เลยเนาะ ก็เห็รเด้อขึอ้นไปเลยนะยาสาธุสาธุอ,อันนี้อยึดข้างหลังเยึดข้างหลังนะเพื่อนบริหารหุ้บข้างในเนาะแต่ว่าขาบเจ้าอยู่ข้างนอกขอ้างในเพื่อนไปเข้าไปเข้าไปได้อยู่แต่ว่าบริหารหุ้บ ขออนุญาตว่าพินี์กระเสียนผมนี้กับโมีเพิน่นไปจับเดอ้อโน่นทัชชิงเดอะอ็อบเจก เนปาทเชอร์เป็นภาษาเป็นภาษาฝรั่งดอภาษาลาว้นแลวก็สิเ่ภาษาฝรั่งลวก็ภาษา,ษาวกภาษาอังกฤษเนาะเสียงข้าพเจ้าก็จะฟ <c oughs> ้าวหน่อยนึงเพราะว่ามาเห็ดแข่ไหมไหมเออมาเมือมงลาวมาการใส่ไม่เห็ดแขกด้ยืยก็ได้หลายอย่างเนาะก็ม,ะมาเยยบย่ำาอ้ไอ,อ,นอ้น้องเนาะ หลายหลายแบบก็าเจอว่าได้รายละเอียดสมควรเนะะาะรา้าพรเจ้ากับิีขอ,อปิดคลิปไ้เพียงเท่นี้เนาะขอขอบใจน้ำทุกทานเนาะที่เข้ามาสมและกดไลค์ ให้มเห็นกดแชร์กดติดตามเพิ่มด้วยกดกระดิ่งขอขอบใจเนาะ,ะ,ะพบกันคลิปหน้าว,ว่าจะไปใส่ใน,น,นออฟแมนตัวมังจันทันสิเกน Thanks in advance to whom to everybody to anybody to like, share, comment, uh, subscribe with bell. Thanks a lot. And thanks in advance. See you ne next, next clip. <laughs> my voice not clear. Yeah. Because uh, I just uh, fix my teeth. Uh, okay, see you. Thank you.